นี่คือได้ขี่ไว้ถึงที่ยังอยู่บ้าน
เนาะ
เอาเลย
ทองคำบ่ทองคำบ่
พอสร้างขึ้นขี่ปั๊บประตาพ่อเมีย
ฮะ
มีหน้า
ขึ้นขี่ไว้สร้างไปเยอะ
ตัวไม่บอก
มีหน้ากับช่องทิปใช่ไหมนี่มันนั่น
เอ๊ะเอก เอก ประตาเมียนี่ขึ้นขี่ไว้กับสร้างไว้เยอะ
ครับผมสวัสดีครับ ช้างก็มาถึงแล้วนะครับผมนะครับใช้ตัวใดของเจ้าตัวนี้
นี่ตัวลัง
แม่ติดลูกไส้
แมน
<laughs> นะครับมาถึงแล้วนะครับผม น้องมีนาบอก
มีนาน้องทองทิพย์
มีนากองทิพย์นะครับมาถึงบ้านเกิดแล้วนะครับผม นะครับ มาถึงแล้วก็เข้าหลักก่อนเลยนะครับผมนะครับ คันที่สองกำลังตาม ชื่ออย่างนี่
ไม่รู้นะคะ
นะครับตัวที่สามกำลังลงนะครับผม นะครับ
ถอย โอ้ยงง
ตกลงมาลงที่นี่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ ลงนี้สี่เชือกเลย
โอ้ลงที่บ้าน สี่เชือกเลยนะครับผม
ช่องยายจันดีหมุน
นะครับ
แม่คะแบตพี่บอยจะหมดแล้วนะคะ พี่บอยไลฟ์มานานแล้วอะชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลย <laughs> ปิดเลยนะคะ ไปเบิ่งช่องยายจันดีนะคะ
อืม
<laughs> บ่เอาลาให้มันดับซะนะคะเพื่อนบ่ไก่กันแม่นบ่ครับบ่ไก่ครับโอ๊ตบ่ไก่ครับ ขี่รถแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว
นะครับเข้ามาแล้วนะครับผม
นะขี่รถแป๊บหนึ่งก็ถึงแล
ถึง้บ้านเกิดแล้วอย่างปลอดภัยนะครับ
ว จ้า <laughs> เขาอยากไปย่างกลับตัวพี่นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ น้องนี่ยังนี่ ไอ้ไก่อันนี้ซื้ออย่างยาย ทองคำ
โอ้ต้องทำบ่นี่
ออมทรัพย์ คุณยายออมทรัพย์กำลังจะลงรถนะคะ แม่คะ มาความทรัพย์
เว้าแห้งๆมันเผาตัวนี้น้ำ
มาข้ามเรือเอามาวางเอามาวาง
ยุ้ย เว้าแห้งมันเผาตัวนี้น้ำ
มาขอจะว่าให้
เออ
มา
ผู้ใดอยู่ทางคุณ
ความสามัคคีครับโอ๊ตแบบนี้แหละนะคะบ้านพี่เป็นแบบนี้เลยนะคะหักกันสามัคคีกันแบบนี้แหละ
งานเป็นบ่ได้
โอ้เน็ตหมุนนี่หลี แม่คะเน็ตดูหมุนจริงๆ
นี่คนบางนัดสิ สิบล้อไม่ลูกชาย
นะคะ ฮะ มันมืดตื้อๆเลยว่าเถอะ ทำไมเน็ตหมุน
เอาแล้ว
นะคะหมุนอ่ะแม่ยุ้ยใช่ไหมน้องแบมเน็ตทำไมเน็ตพี่หมุน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เน็ตแม่ควานหมุนนะคะ มันอาจจะหมุนบ้าง เน็ตหมุนเพราะว่าอยู่ทงหน้าไง มันบ่มีสัญญาณหรือเปล่า มันไม่มีสัญญาณนะคะ เย่เย่ถึงแล้วค่ะ น้องมีนา น้องทองทิพย์ค่ะ น้องชมพู่ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ นะคะ อาจจะมืดมืดหน่อยนะคะ มืดมืดแนมบ่ค่อยเห็น เน็ตหมุน เริ่มหมุนหรือยังพี่ปุ๊ก เน็ตเศร้าหมุนไป นะคะคุณยายออมทรัพย์กำลังจะลงรถนะคะ คุณยายออมทรัพย์จะลงรถแล้วนะคะ ไอรีกลับมาจากสตึกเลยแมนบอครับแมนครับ ไอรีกลับมาจากสตึกเลยครับ ไอรีอยู่เทิงรถโอด ไอรีอยู่เทิงรถหาซอยพี่บอยเอาสั่งลงรถ เลิกแล้วค่ะค่ะมันหมุนเป็นพักๆอ่ะน้องยุ้ยเอาถอยถอยนะคะลงรถนะคะ คุณยายออมทรัพย์นะคะ อันนี้คือคุณยายออมทรัพย์นะคะ มากมาก <laughs> เอ๊ะ FC ไอเสือสม
เอ๊ะ
นี่คือเสียงสั่งเหรอ
เสียงดีแต่ว่า
เออ เปิดฟังไม่ได้ดูเด้อทำงานอยู่ค่ะพี่เล็กค่ะ นะคะเปิดดูได้เลยพี่เล็กจ๋า <laughs> เดี๋ยวหนูบ่นให้ฟังเดี๋ยวหนูพูดให้ฟัง ยุงเยอะมากนะคะ ยุงเยอะมาก
อันนี้ก่อนมันยาวโหดตัดทีละหน่อย
ไฟฉายจากโทรศัพท์ ไม่รู้ว่าแม่มองเห็นชัดกันไหมมืดแห้ง
โอ้ยมืดตึบ
คุณยายทองคำอยู่บนรถนะคะขนุนอยู่บ้านไหนบ้านเดียวกับยายจันดีเลยปอมแปงคะ
นะครับนี่ตัวเชือกที่ 3 แล้วเชือกที่ 4 แล้วนะครับผมนะครับ เชือก ที่ 4กำลังจะลงนะครับผม
บ้านเดียวกับยายจันดีเลยนะคะอยู่บ้านเดียวกันเลย
นะครับ
บ้านแคนดำ คุณยายมาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่นะคะ คุณยายทองคำกำลังจะลงรถนะคะ ยายทองคำกำลังจะลงรถนะคะ ไอเสือสมคืออย่าง
มืดตึ๊บเลยกู มืดตึ๊บ
รวมแล้วมารถกี่คันคะ น้องช้างสี่เชือกใช้รถ3คันค่ะคุณแม่คะแล้วก็ใช้รถพ่วงขนของอีก1คันค่ะ แล้วก็เหลือรถต้นสับปะรดอีก1คันนะคะว่าวหายใจแน่โอ้รุ่นนี้หายใจแทบทุกคนค่ะ
นี่นะครับ
ก็ต้องหายใจนะคะก็ต้องหายใจนะคะคุณแม่นวรัตน์จ๋ามาน้องช้าง
ก็ เชือกที่ 4กำลังลงนะครับผมนะครับ
3 คัน
เชือกที่4กำลังลงนะครับคุณแม่จ๋าวันนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะครับโอ้เสียดายจัง นะครับออกมาจาก บ้านนะครับเน็ตหลุดเลยนะครับผมก็เลยรีบทำคลิปส่งนะครับให้แม่ๆได้ดูนะครับมืดก็มืดนะครับดีนะมีเดือนหงายอยู่นะครับวันนี้ นะครับผม เดือนหงายอยู่ครับ อันนี้คือ ทองคำนะครับนะเชือกนี้ก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับผม เคยอยู่เคยเลี้ยงอยู่นะครับนะคุณยายทองคำของเรานะครับ โอ้เหยียบน้ำ นี่นะครับ เสียดายนะครับเน็ตมันหลุดนะครับตรงนี้นะครับผมก็เลยทำคลิปเข้าไปให้นะครับคุณแม่จ๋า นะครับ